สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับ Farm มันสาเราอีกแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ อ่า เรือนกระจกผมก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่เพราะว่า ไอตอนแรกเรามีแค่ตรงส่วนนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าผมอยากขยับขยายนะก็คือว่าพอไอ้พวกนี้มันโต แล้วก็คือมันเก็บไม่ได้ ใช่ก็คือมันเดินเข้ามาเก็บไม่ได้ครับ ใช่มันติด <laughs> มันแคบเกินนะเลยแบบปรับปรุงได้แค่นี้ ก็เลยทำการรื้อถอนครึ่งนี้ออกแล้วก็ขยายมานิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เรามีลูกเจี๊ยบเยอะแยะเลย สองหรือสามตัวนี่แหละนะฮะ นู่นฝั่งนู้นก็ใช่ แล้วก็จะเลี้ยงให้มันโต แล้วก็แบบคือให้มันจุเต็มไอตัวเล้าไก่เออแล้วผมก็จะเอาไปขายทีละสองหรือสามตัวก็คือให้มันโตนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือทำ Farm หมู เราจะเลี้ยงหมูกันนะฮะ ในโรงนาตรงนี้แหละ รู้สึกว่ามันจะมีเดี๋ยวนะแรกบอกไอ้นี่ก่อนเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ ละมั้งนะฮะ <laughs> นี่มันจะมีตรงนี้ ที่ไว้ใช้เลี้ยงนะฮะมันอาจจะเป็น เลี้ยงหมูก็ได้หรือเปล่านี่ฮะ โอเคเดี๋ยววางโครงไว้ก่อน แล้วก็ที่เราต้องการในตอนนี้ก็คือ มันต้องมีของดิไม้ ไม้แผงแล้วก็เหล็กสิบ จำได้คล้ายว่าผมซื้อเหล็กใหม่อ่ะอันนี้ใช่เหล็กไหมเนี่ย เป็นเหล็กหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เหล็กสิบ นะฮะโอเคครับคราวนี้เหลือแค่ไม้แพง แต่ว่าประเด็นคือหมูมันตัวละเท่าไหร่สามร้อยหรือสี่ร้อยเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ผมมี ตังสามร้อย ถ้าอยากได้ตังรู้สึกว่ามันจะมี quest ให้เราทำนะครับตรง อ่าตรง map เดี๋ยว เนี่ยไอ้ตรง hunter นะฮะรู้สึกว่าจะให้เราล่าสัตว์อะไรนี่แหละ ครับแล้วเราก็อาจจะได้ตังมาในส่วนนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็ผมก็มีผักไว้ขายเยอะแยะเลยฮะแน่ สี่สิบหกสิบ นะฮะเราจะเอาผักไปขายกับเนื้อตอนนี้ก็ผมเพิ่งลากกวางมาได้ โอเคเดี๋ยวเอาของขายก่อนนะเผื่อเรามีการทำทุนได้เพิ่มขึ้นอ่ะนะ ก็เนื้อไว้ข้างบนนี่เออ แล้วเราต้องจัดแบ่งให้มันเป็นสัดส่วนดีๆ โอ้โอเคอ่าแล้วก็นี่ฮะ ไอตัวบ่อน้ำ เรามีน้ำแบบใช้ไม่จำกัดนะแต่ขี้เกียจตักเท่านั้นแหละ <laughs> ประเด็นมาอยู่ตรงนั้น เบรกและขายที่นี่เลย เอาเก็บมาขายของกัน ดูสิว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่ ขายของครับ เอ่อมะเขือเทศอู้สองร้อยเลยฮะสี่สิบ สามร้อยเฮ้ยได้เลยนะ แล้วก็เนื้ออีกสามชิ้น ตะกร้าเราไม่ขายฮะเรา เอาแค่นั้นเจ็ดร้อยตอนนี้ ซื้อหมูได้หมูหมูตัวละสามร้อยเอง นะฮะแล้วก็ สามารถทำได้เลยนะนี่ไม่ต้องรับ quest ต่อ อ่าเดี๋ยวนะ คือมันต้องมีเงินทุนด้วยหรือเปล่านะฮะ ก็คือมันมีพวกอุปกรณ์ที่เราเนี่ยเอาไปทำพวกไส้กรอกหมูหรืออะไรได้นะฮะไส้กรอกเนื้ออะไรเงี้ยไม่ใช่ไส้กรอกหมูหรอก อ่าถ้าเราจะล่าสัตว์ซื้อกระสุนเดี๋ยวผมซื้ออาหารไปให้ไก่ด้วยหรือเปล่าสักหนึ่งถุงนะฮะแล้วก็ โอเคเดี๋ยวผมทำ Farm เสร็จเดี๋ยวค่อยมาซื้อหมูก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ Farm เรามันจะทำได้ไหม คือหกร้อยเหลือเหลือหนึ่งร้อย ซื้อเอ้ยเดี๋ยว ซื้ออาหาร ถุงอาหารโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมารับ quest ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าผมขี้เกียจขี่เข้าไปไอ้นี่ทางเข้าเลยดิ โอ้โห บ้านรกร้างกลางป่า วันนี้ครับมีใครอยู่ไหม ผมมารับ quest อะ เออบ้านไม่น่าอยู่เลย บ้านใครวะเนี่ย อ่านี่ไงฮะมีคนอยู่ โอ้มีหัวกวางอันนี้เป็น โอ้บ้านสำหรับอันนี้เลยฮะ เข้าป่าชัดๆเลย มีอะไรวะเนี่ย อ่ะมีโน้ตด้วยเอาเราเก็บแล้วไม่ให้อ่าน อยู่ was เอ่อมี Hunt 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 นี่น่าจะเป็นล่าอะไรหรือเปล่าล่าเนื้อ แล้วก็มี rabbit ล่ากระต่าย shooting predator predator เหรอ เป็นอะไรวะ สัตว์ดุร้ายหรือเปล่าคงไม่ใช่ predator ที่แบบ ไอตัวนะไอตัวที่หายตัวได้อะเออนั่นคงไม่ใช่มั้ง <laughs> โหถ้ามาโผล่ในนี้เอาอยู่เรื่องอยู่นะผมขอแบบง่ายก่อนแล้วกันอันแรกบนสุดนะแต่ตัวกระต่ายนี้ไม่รู้ว่ามีไหมนะฮะเขาให้เราไปล่าเนื้อทั้งหมดแปดชิ้น โอเคงั้นล่ามาหมดเลยแล้วกันแต่ไอตัวกระต่ายนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะหาจากไหน งั้นรับมาหมดเลยฮะเฮ้ย เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวรับได้สอง quest เหรอ เฮ้ย แย่เรียวโอ้โหไอ้ quest สุดท้ายรับไม่ได้ด้วย เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีพิกัดบอก ไอ้จุดสีฟ้าเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปดูเปล่าเฮ้ยหนึ่งทุ่มแล้วมืดแฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รถจะพังไอ้กระต่ายเขาว่ากระต่ายอยู่แถวนี้เขาไม่ได้บอกจำนวนนะฮะว่าให้เราเท่าไหร่เขาบอกให้เราไปจับพืชมาเอ้ยรถมันก็แรงแหละ <laughs> แต่มันแรงเกิน อุ้ยข้างบนครับข้างบนกระต่าย มีสัตว์ให้ล่าด้วยไหมเผื่อจะแบบเอ่อฟุกได้เนื้อสักสามสี่ชิ้น ถึงแล้วอะ ถึงแล้วนะ วัดดี้ให้ให้ให้อะไรให้ ให้จับหรือให้ฆ่าหรือให้ล่าหรือยังไง เอ้ยนั่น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 เอ้ยอันนั้นหมาป่านี่ว่ะ เฮ้ยนี่กระต่ายนี่กระต่ายโอ้ยเราจะยิงยังไง โดดวะเนี่ย เฮ้ยมันตัวใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่ซะที่ไหนเอาไปเอาไปไหนแล้ว กระต่ายมาดิก่อน ค่อยจับเลยยังไง เอ้ยโดนแล้วยิงไปกี่นัดวะเนี่ย กระต่าย reload ก่อนนะรีโวเวอร์ สรุป เฮ้ยเดี๋ยวค่อยจับหรือค่อยฆ่าวะ เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ว่ะ <laughs> ก็น่าจะให้จับจริงคือจับเป็นอ่ะไม่ใช่จับจริงจับเป็นเป็น ชิบหายละ เพิ่งฆ่ามันเลย <laughs> เพิ่งฆ่าเลย โอเคไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้เนื้อ สามชิ้นค่อยทั้งหมดแปดชิ้น เฮ้ยหมาป่าอย่าดิเอออย่าอย่าอย่าเอ้ยเอาดิอู้อู้ เยอะแฮะ เอาละมืดแล้วด้วยอะจิบหายแล้วตอนนี้ ต้องรีบแร่เนื้อแล้วก็เอากลับไป เอาเข้าไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเพิ่งเออวางบนไม่ได้ มีที่วางไหมเนี่ยเฮ้ย ฟุกได้เนื้ออยู่นะได้ห้าชิ้นแล้วตอนนี้ <laughs> แป๊บๆได้เออเดี๋ยวนะ มีที่วางไหม แล้วเหลือเหลือตั้งอีกหนึ่งชิ้นโอ้แล้ววางบนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะจัดเรียงแป๊บนึงฮะ ไอ้นี่ถุงวางนี้ก่อนเอานี้ขึ้นมานี่ก่อน วุ่นวายกับการจัดของแล้วตอนนี้ เออ น่าจะได้ เอาละโอเคครับเดี๋ยวก่อนไปล่ากระต่ายเดี๋ยวฝากเอ่อซื้อกระสุนนิดนึง เมื่อกี้ยิงรัวซะแบบ ไม่เหลือกระสุนเลย โอเคของครับ เอาจริงกระต่ายมันไม่ได้ใช้กระสุนหรอกแต่ผมซื้อไปเผื่อๆ เจ๊ เจ๊เอากระสุนผมไว้ไหน อ๋ออยู่ท้ายรถ ไอ้ตู้เอาละตอนนี้มีสี่สิบนัด เดี๋ยวรีโหลดไว้ก่อนเลย มันจะมีให้เหลือเอ่อ มันจะเหลือให้เราจับอีกไหมวะ คือฆ่าไปแล้วไงครั้งหนึ่ง โอ้ยแล้วมันหาง่ายซะด้วยสิ <laughs> หาง่ายซะที่ไหนล่ะ ไอ้ถ้าหมาป่าไล่ให้เมื่อกี้ก็ดีนะเราเห็นไง แต่โหนี่เงียบกริบเลยเงียบกริบ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหหาซะอ้อมไปนี่เลยอย่าเพิ่งไปมานี่หยุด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 กด E หรือกดอะไรวะหยิบเออนี่ได้แล้วกระต่ายฮะ อู้อยู่ไหนอยู่ไหน เอาละเออแล้วจะไปยังไงแล้วระวังมันจะวิ่งไหม อย่าเด้อหายากอยู่ สามารถวางได้ไหม วางไม่ได้อะจะขี่รถได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยได้ก็มาแล้วได้ก็มาแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับจับ ไม่หยิบรถไม่หยิบรถเลยเออ สรุปคือขี่รถไม่ได้วางก็ไม่ได้ โอเควิ่งไปฮะ เอาละคุณฮันกระต่ายของคุณผมเอามาให้แล้ว อ๋อนี่ไงแรปเป็ดของคุณ เฮ้ยได้มาสองร้อย คุ้มค่าอยู่นะงานจิ๊บจิ๊บโอเครับ quest ต่อแล้วครับ เฮ้ยเอาละคุณไปล่าสัตว์ที่มันดุร้ายในพื้นที่ของฉันให้หน่อย ว่าแถวนี้มันเถื่อนเกิน ของวันก็คือปืนที่ถืออยู่ กะละมังก็คือมันมี choice เออคือมันมีช่องอ่าใส่ปืนนะฮะก็คือมีรีวอลเวอร์แล้วก็อีกหนึ่งน่าจะเป็นไรเฟิลหรือเปล่านะฮะในการล่าสัตว์ เขาต้องเป็น เออไรเฟิลอะนะครับถึงจะ ใช้ได้ในการล่าสัตว์ สัตว์ดุร้ายใช่ไหมที่ผมพบเจอก็ ที่เจอนะหมีฮะที่เจอแล้วก็หมาป่าที่มันเข้าชาร์จเรา นะฮะ รู้สึกว่าจะเห็นกวางเอ้ยกวางไปอยู่ในร้านขายของได้ไง ไปไหนไปไหน เอ้ยมีมีมีหมาป่าหมาป่าใช่ปะ เฮ้ยสองตัว เอาตัวไหนก่อนเอ้ยหมาป่า เฮ้ยนักล่าเอ้ยหมาป่าได้ฮะได้ได้หมาป่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนกระสุน reload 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 เลย reload เร็ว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  มันหยุดนิ่งแล้วมันหยุดนิ่งแล้ว เร็วเร็วเร็วรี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  ปักเฮ้ยยิงลงพื้นอีกแล้วปักเฮ้ยนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ อย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรีจะรีทำไมวะเนี่ย วิ่งไปไหนมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวมีหมาป่าอีกใช่ปะ ที่เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมตรงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ถ้ามีมันต้องไล่ เฮ้ยมีมีเฮ้ยเดี๋ยวนักล่านักล่าอีกแล้ว ปักอ้าวแม่นฮะแม่นยิงกว่าไรเฟิลอีกเราอะปัก ปัก ปักเออนั่นแหละ เฮ้ยจบแบบสวยเลยฮะตอนนี้เนื้อก็ครบแล้วก็นักล่าล่าไปแล้วสองตัวนะฮะ มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่าเฮ้ยนักล่าก็คือ ไอ้พวกที่เป็นสัตว์ดุร้ายนั่นเองนะครับไอ้พวกหมีหรือหมาป่าอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่วันนี้โชคดีแฮะเป็นวันโชคดีอะไรอย่างนี้ ปัญหาเกิดอีกแล้วแล้วมันจะใส่ยังไงหมดนี่ โอเคเหลืออีก เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ มันจะใส่ยังไงหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เอาไปแค่แปดชิ้นที่ที่เหลือแล้วก็ขายดีฮะ เออ ถ้าเราเอาเนื้อไปขายก่อนแล้วกลับมาใหม่เนื้อมันจะหายไหม กลัวเนื้อหายชิบหายเลย เออแล้วไม่มีที่วางด้วย ขอที่วางให้หน่อยครับวางนี้ได้ปะ อุ้ยวางไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าเอาเนื้อไปเดี๋ยวเอาเนื้อไปขายก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ คงไม่หายนะจ๊ะ วางอยู่ตรงนี้โอเค อ่าตอนนี้มีทั้งหมดห้าชิ้นเราขายออกไปเลย อ่าให้มันเหลือสามชิ้นโอเคมันมีกี่ชิ้นไม่รู้อะ เอาล่ะตอนนี้เนื้อเราก็ครบตั้งแปดชิ้นแล้ว นะเอาล่ะคุณฮันผมเอาเนื้อมาให้คุณแล้ว อ่า อ่ะเดี๋ยว คุณไปยังไง หรือต้องเอามาวางในบ้านด้วยเหรอ คุณนั้นคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะผมก็ขี้เกียจเดินเหมือนกันนะ โอ้โหเฟี้ยวเออเปิดไฟสักนิดหนึ่ง เอาล่ะคุณนั้นเอาเนื้อมาให้แล้วอย่างนี้พอใจไหมเออนี่แหละ เออได้มาอีกสองร้อยเหรียญ แล้วไม่เหลือเศษเนื้อให้สักชิ้นล่ะ นี่ครับผมมาหลายรอบแล้วนะวันนี้ <laughs> รอบนี้จะมาแบบเฟี้ยวๆเอาล่ะตอนนี้เราพร้อมซื้อหมูแล้ว หมูสองตัวฮะตัวผู้กับตัวเมีย เอาไปสามร้อยแล้วก็มันน่าจะกินอาหารเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ <laughs> ซื้อไปเยอะเลย หกร้อยละ เจ็ดร้อยละกันเพราะว่าไก่ตอนนี้ก็แบบ เยอะแล้วฮะ <laughs> เจ็ดร้อยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปทำทุนต่อไหมเดี๋ยวเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร ตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไรเขาบอกว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยเดี๋ยว เจอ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 วางอีกแล้วจะไปไหนมานี่ก่อน ลืมซื้อกระสุน เฮ้ยเราแบบ แจ็คพอตอะไรทุกวันขนาดนี้ กระสุนหมด reload reload เร็วเร็วตรงนั้นไปไหนละ กูก็อย่าเสียกระสุนฟรีนะเว้ยไม่นี่มานี่ โอ้ กลับมาโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหมูก่อนหมูไปไหนหมด เฮ้ย หมูหาย ใครขโมยหมูไปวะ เฮ้ยดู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 หนึ่งตัวดูดู <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยเราเอาหมูขึ้นรถได้ปะเนี่ย เฮ้ยเอาลากลากมาได้ลากมาได้โอเค เฮ้ยแล้วก็ตัวหนึ่งตัว เฮ้ยแล้วคนนี้ผมจำได้ว่ามันขึ้นไอ้นี่ได้ไม่ใช่หรอ มานี่จะวิ่งไปไหนวะมานี่มานี่มานี่ เอาขึ้นรถยังไงอะ ขึ้นรถดิขึ้นรถ ขึ้นได้ เฮ้ยผมว่าขึ้นไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเจ๊งแล้ว โอ้ชิบหายแล้วทีนี้ ก็คือมันต้องใช้รถบรรทุกในการเคลื่อนย้ายหมูเหรอ ชีวิตเฮ้ย โอ้น่าจะซื้อทีละตัวแล้วก็ลากไป <laughs> ไอ้ถุงนี้หมดยังซื้อกี่ถุงเนี่ยห้าถุง ชีวิตรันทดชีวิตหนอชีวิตเดี๋ยวนะเร็ว จะกลับมาจะเจอหมูไหมเฮ้ยเดี๋ยวรถชนมาดิเข้ามาเข้ามาด่วน เดี๋ยวลากพร้อมกันได้ป่ะ ลากได้ก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาฝากในร้านก่อน <laughs> เจ๊ขอฝากหมูในร้านก่อนมาดิ โอ้โหไม่เข้าเออมาดิมาดิโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขวางทางเข้าเข้าก่อนเข้าก่อน เดี๋ยวผมฝากหมูไว้ในร้านก่อนนะเจ๊ ไม่เข้าด้วย ชีวิต เหลือโอ้ก็เดินทั่วด้วย ใช่ไหม มานี่ก่อนมานี่มันไม่เข้าว่ะ สุดท้ายเราก็พามาถึงตัวแรก เหล็กตั้งหนึ่งตัวเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออแล้วก็อยู่ในนี้อาหารจะพึ่งเดี๋ยวก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งก่อนเอออยู่ในนั้นไปแหละ กลับมา มาป่าคงไม่เอาไปกินก่อนนะ รีบเลยรีบเลย ก่อนไปจำได้เอ้ยนี่มันจะอยู่แถวนี้อยู่นะครับ มาป่ายังไม่ได้เอาไปกินโอเคไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าอีกตัวหนึ่งไปรอที่ บ้านแหละไป มาเพื่อนเอกรออยู่นี่ เข้ามาเข้ามาอย่าออกไปเออจกไปทำไมเข้ามาทั้งสองตัวเลย เอามาก็ยากแล้วยังจะออกเขายากอีก มานี่เอออยู่นี่แล้วก็อีกหนึ่งตัวจะออกไปทำไมวะเนี่ยปิด มานี่เออ ว่าต้องทำแบบไอ้ที่มันอย่าออกอย่าออกเข้าไปเข้าไปอย่าออกเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวนะว่ามันต้องมีอาหารให้มันอ่ะเออมันถึงจะอยู่ อืมโอเคงั้นรอแถวนี้ไปอย่าเดินมั่วซั่วโอเค แต่ Farm หมูเฉยๆทำไมมันลำบากแค่นี้ ปิดไว้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมันน่าจะกินเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> มีแค่อาหารอันนี้เดียวเดี๋ยวไปไหนละ ไปไหนอีกอีกหนึ่งตัวล่ะเพื่อน เพื่อนเองอยู่ไหน อันนี้เข้ามานี่เข้ามานี่จะเดินไปไหน อาหารอยู่ในนี่เออ เลี้ยงง่ายๆหน่อยดิพวกเองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินออกไปทำไมอะ เออ หรือไม่ใช่ที่ของมัน คืออีกอย่างคือมันอุ้มไม่ได้ครับเลยแบบ <laughs> ลากเขายาก ถ้าเปิดไอ้ตัวนั้นออกมาเนี่ยโอเคงั้นค่อยๆมานี่อันนี้เข้ามาเข้ามา ก็เข้ามาดิไอ้นี่มันจะออกแล้วเนี่ยเห็นไหม ปิด มันไม่เดินตามมาวะ มานี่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 เข้ามา มาดิมึงจิ เออเออแล้วเฮ้ยทำไมเออแล้วสุดท้ายก็เดินชนเข้ามาไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ย เดินจะเข้าแล้ว จะวิ่งไปไหนวะ อันนี้เออเข้ามา ตอนนี้เหล็กเหลือนะครับก็เลยแบบทำประตูให้มันเสร็จๆสักทีนะเพราะว่า อ่าผมว่าผมอาจจะไม่เลี้ยงหมูใน ในที่ที่ผมสร้างไว้ก็ได้เพราะรู้สึกว่ามันจับยากเกินนะฮะ นี่เลี้ยงมันในนี้ซะดีกว่า เออมันจะได้กว้างนะครับเดี๋ยว อนาคตในภายภาคหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปขยับขยายกันอีกทีครับ เราเอาแค่นี้ไปก่อน นี่พวกนี้มันเลี้ยงยากในนี้ เปิดออกมาสิอยากออกมานะไม่ใช่เหรอน้ำเรืออยู่อาหารก็ เกือบจะหมดแล้วเองอยู่นี่แหละ ไม่ชอบเดินในที่แคบๆใช่ไหม ชอบเดินในที่กว้างๆแล้วก็จัดให้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาไว้นี่ก่อนเผื่อแบบ เอ่อเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เอ้ยเดี๋ยวจะออกมา จะออกมายังทั้งข้างนอกอ่ะเออ โอเคปิดเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปที่ใส่น้ำให้มันด้วยครับ จะออกมาขี้เกียจจับเว้ย เอ่อที่ใส่น้ำเอาเป็นแบบขนาดใหญ่เลย ตรงไหนวะเนี่ย อ่ามีน้ำกับอาหารเหมือนเดิมครับ ก็เป็นไซส์ใหญ่เลย ว่าตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ นี่ฮะน้ำกับอาหาร คนละฝั่งดีกว่าเออ น่าจะไว้ตรงนี้นะ โอเคครับ สิบหกกับสิบหก เรามีเยอะไหม ปัก อ่ะเดี๋ยวอันนี้พอไหมเนี่ยชุดสุดท้าย อ้าวได้แล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยว ใส่อาหารได้เท่าไหร่โอ้ใส่น้ำเอ้ยที่ยี่สิบเลยโอ้โห เยอะแบบเยอะๆนะฮะ <laughs> แบบไม่ต้องแบบ คอยใส่อะวางทีเดียวจบยายายา <laughs> ชอบแอบออกมาเองอะ จะออกมาไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้อาหารก็ไว้นี้ก่อนแล้วก็ เอาน้ำมานี่ เดี๋ยวไปตักน้ำมาให้ กรุณาเปิดแล้วปิดด้วยนะครับ ตอนนี้น้ำไอ้พวกนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลูกเจี๊ยบมันออกมาได้ไงวะเนี่ย หรือมันเยอะเกินไอ้ที่ไอ้นี่เราจะใส่ไว้วะ เอออย่างเยอะเลยนะดูดิ คือผมว่าต้องหาไปขายแล้วแหละเออถ้ามันเยอะเอาไอ้พวกที่มันโตแล้วไปขายดูดิ มีเยอะแล้วนะฮะมี ที่มันโตอะนะ เดี๋ยวน้ำน้ำหมดยังขีน้ำเรืออยู่ แล้วค่อยไปเติมทีหลัง น้ำทางนี้หมด ทางนี้ล่ะ เฮ้ยนั่นนะมีอีกตัวที่เล็ดลอดออกมา หรือมันอืมจะแบบหลุดออกมาก็ได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันจะหลุดมาได้ไง ก็แบบ บางทีอาจจะมีช่องโหว่ <laughs> ดีนะที่อยู่แถวนี้อยู่ โอเคทางนี้ยังเหลือครับ เหลือพอได้ใช้เดี๋ยวใช้ให้หมดก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าจะเติมน้ำจากตรงนี้ยังไงอาจจะ ต้องไป เอ่อทำแท้งน้ำหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะ เอาอย่าออกเข้าไปโอเค น้ำเสร็จเมาน้ำนี้มันหมด ขี้เกียจปั่นฮะตอนนี้ แล้วก็ แปลงผักเรา โอเคน้ำยังเหลือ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 แล้วก็ไอ้ต้นที่มันเหี่ยวเฉาอย่างนี้ผมอาจ มันอาจจะเป็นเพราะอะไรเพราะแมลงหรือเปล่ามันไม่ได้มีบอกนะ มันเป็นไอ้รูปลูกตุ้มหรือรูปอะไรพวกนี้เออนะฮะคืออาจจะต้องใช้ยามาฉีดก็ได้นะฮะก็อันนี้เดี๋ยวผมปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่มีต้นทุนนะฮะต้นทุนเรายังขาดแคลนเดี๋ยวขอแบบ ปั๊มให้ได้เยอะก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้เติมน้ำให้พวกนี้ก่อน แค่นี้พอกูเองอะ่ะ นี่เปิด <laughs> บางทีก็ไม่รู้กันนะว่าปิดฝั่งไหนไว้เปิดฝั่งไหนไว้นะ ก็เติมให้หมดอาหารด้วยอาหารอาหาร เริ่มอาหาร ปักสองตัวแค่นี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วฮะ ไม่ต้องอะไรมากมาย แค่สองตัวเอง เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมลองดูไก่ที่ตัวไหนมัน นี่เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวผู้ไปขายเออใช่ฮะ ตัวผู้เองไม่มีประโยชน์นะรู้สึกว่า ไก่มันจะออกไข่ของมันเองหรือถ้ามันไม่ออกก็ จะค่อยซื้อกลับมาเอาไว้นี่ก่อน <laughs> เออมันจะจะได้แบบประหยัดอาหารไปด้วยไงนะฮะ ตอนนี้อาหารโคตรเยอะเลย อย่าออกมาฮะ รอให้มันโตแล้วก็เอ้ยได้ตัวสีขาว มาด้วยเฮ้ย เองต้องไปกับข้าด้วย ไปขายได้ตัวละร้อยก็ยังดีฮะดูดิไก่ คือเราเลี้ยงฟรีไงคือแบบมันได้กำไรมาเองของมันนะฮะ น้ำเหลือหรือเปล่า น้ำเหลือหนึ่งจุดเก้าเดี๋ยวเติมให้นิดนึงเดี๋ยวเติมให้ อ่าได้ได้ได้ไม่ได้ ไม่ใช่จะเติมเต็มถัง ปักโอเคเรียบร้อยครับโอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขอ อยู่ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็มี quest หนึ่ง quest ที่ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จก็คือการล่านะฮะ นักล่าตัวสุดท้ายที่ผมยังหาไม่เจอเพราะว่ายังไม่ได้ไปล่าเพราะว่ายุ่งอยู่กับการทำ Farm หมูแต่ตอนนี้ก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยฮะ ธุรกิจเราเริ่มงอกงามขึ้นมาแล้ว มีหมู ผักแล้วก็ไก่ โอเคแล้วตอนนี้ตังเหลือเท่าไหร่สามร้อยเดี๋ยวค่อยไปแบบจัดการบริหารทีหลังแล้วกันก็โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ